มาโชว์มาเร็วมาเร็ว วิ่งตามมอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ย จับจับจับ จับมาจับมา จะพาไปอาบน้ำนะ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ole Fc Thailand ครับ เอ่อ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณแบบ อากาศก็พอดีพอดีนะฮะ ถึงเวลาแล้วครับได้เวลาจะพา น้องงามโชค กับคุณป้านะครับวันนี้ก็จะพาไปกินน้ำนะครับ โดยมีควานนะครับ มีควานเป็นพี่เซียนะครับ พี่เซียโอเคครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูควานนะครับ นี่คือ ควานนะครับพี่เซียครับผม
สวัสดีครับผมน้องเซียนะครับ
เอา น้องเซียบ่นี่
ครับ
ช้างอยู่ตรงไหน
ต้นต้นไม้
ฮะ
ข้างหน้า
ข้างหน้า ยังไม่เห็นช้างเลย ตอนนี้เขาอยู่ทุ่ง <laughs> ลงมาทุ่งนะฮะ เดี๋ยวเรารอ น้องดีกว่านะครับรอให้น้องเสียเขา ไปพางามโชคกับป้ามานะครับเดี๋ยวเรารออยู่นี่นะครับผม มาแล้วนะครับ คุณป้ากับคุณหลานก็มาแล้ว กำลังเดินมานะครับตะคุ่มตะคุ่มอยู่นะฮะ วันนี้เราจะพา คุณป้ากับคุณหลานไป ลงที่น้ำมูลนะครับ อีกอีกที่หนึ่งนะครับ ปกติเราจะไปลงที่ฝั่งท่าทรายนะครับแต่วันนี้เราจะลงอีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงนี้ ก็ เริ่ม น้ำเริ่มแห้งแล้วฮะแล้วก็ ลงได้แล้วหลังจากที่น้ำท่วมนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเห็นคุณพ่อแล้ว <laughs> ไปไปไปกัน ไปไปต่อไปต่อ เดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำนะ มาโชค เดินตามเลยครับเดินตามคุณพ่อเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย คิดถึงคิดถึงคิดถึงคุณพ่อคิดถึงคิดถึง คิดถึง นะ คิดถึงคิดถึง โอ้คิดถึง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  มาโชว์มาเร็วมาเร็ว ตามมาใส่แล้วเนี่ย โอ้ลูกดับมาได้พี่น้อง แล้ว ค่อยๆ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 ลูกค่อยๆเออค่อยๆเอาตึมตึมตึม ตึม โอ้โหรีบเลยรีบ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  รีบรีบ ไปเลยไปไปไป ไปไปไป อ้าว ไปเลยลูกไปเลย เออ เอาห่วงคุณพ่อเอาคุณพ่อไปด้วยเอาคุณพ่อไปด้วยเอาพ่อไปด้วยอ่าพ่อไปใกล้ๆอ่ะ อ่าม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 า เออ มามาน้ำมามาน้ำ ฉี่ด้วย ปกติแล้วน้ำก็ท่วมถึงนู้นเลยนะครับถึง <laughs> ถึงยอดไม้เลยนะฮะตอนนี้น้ำก็ลดลงมานะฮะ ร้องทำไม แก้วตาน่าจะแบบ ไม่เห็นโอเล่ครับแล้วก็แบบ ประมาณว่า คุณพ่อก็มาทำไมไม่เห็นพาโอเล่มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ร้องหาร้องเรียกนะ แม่น้ำก็จะประมาณนี้นะครับ น้ำก็ยังเยอะอยู่ครับยังข้ามไม่ได้นะครับ อืม ลมก็แรงนะครับตอนนี้ลมพัดแรงมาก อืม โอ้ยกินไปด้วยร้องไปด้วยเนาะแก้วตาเนี่ย เอากินก่อนกินก่อน งามโชคเริ่มแล้วงามโชค เฮ้ยเฮ้ย เอาเอา เอาอาบเลยลูก ลงไปอาบ โอ้ ลมแรงน่าดู เอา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 โชคเอาเอา หนาว ยอน้ำอุ้ยยอ อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนเออเฮ้ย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  เออ ฮะ เออเออโอ้โอ้อะไรวะโอ้โอ้ เฮ้ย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  หนาวบ่หนาวบ่บักลาหนาวบ่ เฮ้ย บักลาหนาวเนาะ บักลาหนาว โอ้เขาโอ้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 ลุมลุมโอ้ เขาเขาเล่นไม่มันอ่ะนะถ้าคุณพ่อไม่อยู่ด้วยนะ เขาแบบปกติถ้าคุณพ่อมาด้วยเขาก็จะมันหน่อยนะโอ้โอ้วิ่งขึ้นแล้วโอ้ หายคุณพ่อเนาะ หายคุณพ่อคุณพ่อไม่มาด้วย มามามา มาแล้ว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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย สงสัยไม่ไม่เห็นคุณพ่อเนาะดู ทั้งป้าทั้งหลานเลยเนาะดูครับ เออเอาอีกแล้ว นี่เห็นไหมสาเหตุที่ทำให้ผมขาดก็อย่างนี้แหละครับ ชอบถูนะครับ ขันเนาะโดนโดนน้ำปั๊บคันเลย ไปไหนนี่ไปไหนนี่ โอ้ คิดถึงคุณพ่อทั้ง ป้าทั้งหลานเลยเนี่ย เออ เอาคันอีกเอา สิบให้ขาดจังได้ผมนี่ดูสิครับ บรรยากาศก็ดีมากนะลมเย็นสบายนะฮะ ป้าไปแล้วป้าไปแล้วป้าไปแล้ว มามาเพาะไหม ไม่ไปไม่มาละ <laughs> โอเคครับผม กินโอ้ยตดดัง ตดดังเหมือนทอร์นาโดเลย <laughs> เฮ้ยหักหักต้นลุงตา ต้นไม้ลุงตาได้นั่น ไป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 โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Ole Fc Thailand ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ น้องๆควานจิ๋วแล้วก็ ครอบครัวพลายโอเล่นะครับผมสวัสดีครับ